ขี่รับแม่ลูกอ่อน ลูกเดิมก็พอแล้ว
ตกลงสเต็ปไหนนะท่าน ลูกเดิม
ห้าสามแล้วห้าสามเก้าห้า
ห้าสามนะ
ห้าสามขี่ใช้งานแบบ
ห้าสาม
จี พี เอส สักร้อยสามสิบก็พอแล้ว
เอาแบบขับแบบชิวๆไว้ขับทุกแม่ลูกอ่อน
เออ ขับชิวๆอืม
ไว้พาแม่ลูกอ่อนเที่ยวนะ
เน้นใช้งานเน้นดันโล
โอ้ย จะพาได้นะท่านเขาบอกว่าอะไรนะใส่ยางหนึ่งแปดห้าเนี่ยเขาบอกว่า อะไรนะเขาเปลี่ยนอาทิตย์ละสองครั้งอะ
ฮะลูกบ้านี่ใส่เป็นเดือนโอ้ นี่ใส่ไปสองเดือนสามเดือนนู่น
ไม่ได้ขับเลย
<laughs> จอด
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ จงใช้ชีวิตให้เหมือนเต่าถึงแม้มันจะเดินช้าแต่มันก็ไม่เคยเดินถอยหลัง ฮึม วลีเด็ดแต่ผมก็เด็ดกว่านะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเช้าที่แบบว่าโคตรพ่อโคตรแม่แสบตาเลยนะครับนี่ คืออยู่ห้องกระจกนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าแสบตาสะท้อนแสงมากนะครับคือเพื่อนๆไม่อยู่ห้องกระจกเพื่อนๆไม่รู้นะครับแบบว่า แสงเข้ามาครับมันจ้ามาก มันจ้าอะไรอย่างนี้ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับสวัสดีรอบสองกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็คือนี่เราพาเจ้า น้องเคอร์ฟิวของเรากลับมาบ้านแล้วนะครับก็มันโฟกัสไหมเพราะปกติก็มันไม่ค่อยโฟกัสหน้านะครับนี่น้องเคอร์ฟิวกลับมาบ้านแล้วนะครับวันนี้นะครับเออคลิปวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปขอสปอนเซอร์โก๋นิวนะครับว่าโกนิวเนี่ยจะทำเครื่องลูกเท่าไหร่ให้เรากันแน่นะครับคือผมไม่รู้ว่าจะทำห้าสิบมิล open หรือว่าจะทำห้าสามดันโลหรือว่า ห้าสามไปรับแม่ไม้ใช่ไหม ผมรู้นะผมรู้นะก็คือรถคันนี้ก็อย่างว่าเลยนะครับมันเป็นรถใช้งานนะครับมันก็ต้องเป็นแบบ ที่ผมพูดไว้เสมอๆก็คือห้าสามใช้งานเน้นถ่ายรูปหล่อๆแบบทุกแม่ไม้ชิวๆนะครับแต่เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะครับ ทุกแม่ไม้เนี่ยยางระเบิดปุ๊บก็ลงข้างทางพร้อมแม่ไม้ทันทีเลยนะครับ <coughs> นะครับก็คือยางมันเล็กเกินไปครับเพื่อนๆคือจะให้เราไปทุกแม่ไม้เนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนๆดูสิยางแบบว่า หนึ่งแปดห้าครับเพื่อนๆคือถ้าไปทุกแม่ไม้เนี่ยยังไงก็ตายห่าละครับนี่ ยางแบบโคตรพ่อโคตรแม่เล็กอะครับสี่สิบห้าทับเก้าสิบนะสี่สิบห้าทับเก้าสิบแต่มันเป็นยางเล็กไงปกติก็ใส่เท่าไหร่วะหกสิบเก้าสิบเออนี่สี่สิบห้าเก้าสิบนะครับยางเล็กมาก ก็แบบว่าล้อผมก็ลื่นอยู่นะ อ่า เป็นไงล่ะ ล้อลื่นกันเลยนะครับนี่ไม่อยากจะแอค ล้อผมมาของจริงนะครับ ก็เป็นโช้คชัยโยก๊อปนะครับนี่เราให้ดูรถที่มันประกอบเสร็จจริงๆแล้วก็จะเป็นน็อตล้อเอ่อแกนล้อกึ่งกึ่งมือนะครับล้อหน้าก็น็อตกึ่งมือนะนี่นี่ล้อหน้าก็น็อตกึ่งมือนะครับบูทเขาเล่นเป็นบูทยาวผมผมไม่รู้นะครับว่าบูทอะไรคือช่างเขาจัดมาให้เลยนะครับ น่าจะเป็นบูทดุมย่อมั้งเพราะว่า ซองเชงเขาไม่ใส่มีกหลังนะครับผมก็จัดให้ตามคำขอนะครับนี่ ชุดสี ชุดสีนี่ผมพูดหลายรอบแล้วนะครับแต่กลางวันเนี่ยสวยมากนี่คือถ้าโดนแดดจะสวยมากนะครับ เห็นปะ โดนแดดสวยนะครับแต่ว่าอันนี้เราอยู่ในร่มไงนี่นะครับ ชุดสี อันนี้ฝั่งมืดนะ อันนี้ฝั่งสว่างนะครับ ฝั่งสว่างก็จะโอเคเลยแหละนะครับ ก็จะเป็นชุดสี แปดหนึ่งเก้าจาก Lazada นะครับผมก็ไม่อยากจะแอคอาร์ตอะไรเยอะผมพูดหลายคลิปแล้วมีแต่คนขอรีวิวชุดสีใน TikTok เขาไม่ได้ติดตามใน YouTube อ่ะคือเขาติดตามใน TikTok อย่างเดียวผมก็ลงลงแบบลงไม่ทันอ่ะลงทั้ง TikTok ทั้ง YouTube เพื่อแบบ ให้มันดีที่สุดอ่ะ นะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามน้องเคอร์ฟิวกันด้วยนี่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปขอสปอนเซอร์โก๋นิว ทำลูกกันท่อ ท่อซ้ายอาจจะได้ใส่ท่อซ้ายตามคำขอที่เพื่อนๆขอมานะครับพี่ครับใส่ท่อซ้ายเดี๋ยวผมดูก่อนว่าโกนิวจะให้ท่อซ้ายผมหรือเปล่าเพราะว่า ก็ไม่อยากจะแอคท่อซ้ายตามคำขอจัดให้ได้ครับแต่ใจเย็นๆนะครับ นะก็เดี๋ยววันนี้ก็คงจะได้ ไม่แน่ใจนะว่าจะได้ประกอบหรือเปล่านะครับเพราะว่า ชุดเครื่องอะคือแกะมาจากที่ร้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวไม่แน่ผมจะตัดคลิปเสร็จแล้วก็เราก็จะมาเก็บปักกินตรงนี้กันนะครับมาดูกันว่าจะโอเคหรือเปล่านะ เพราะว่า เราก็คงจะเอาให้ดีที่สุดอันนี้ก็ฝุ่นเกาะแล้วมั้งฝุ่นเกาะแล้วนะครับนี่เพื่อนๆบอกโหลดหน้าอีกโหลดหน้าอีกพี่ใช่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปโหลดหน้าให้นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นโช้คเดิมแล้วก็โช้คเก่าอยู่นะ นะครับ คือเดี๋ยวโช้คหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปจัดการให้แต่ว่ารอก่อนรอตังค์ผมออกก่อนนะครับว่าตอนนี้ตังค์ผมหมดแล้วนะครับผมไม่สามารถทำอะไรได้นะครับคือเรารออย่างเดียวคือจังหวะนี้คือเรารออย่างเดียวเพราะว่าตังค์เราหมดแล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยไปเมื่อคลิปนี้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปขอสปอนเซอร์เครื่องโกนิวกันนะครับผมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้ step ไหนนะครับและจะได้เรื่องหรือเปล่าไป
โอ้ what the the fuck the fuck the fuck ไอ้หน้ายาวไอ้หน้ายาว
ท่านทำอะไรเนี่ย
ไอ้หน้ายาว what the fuck
ตายเลย นี่แหละนะชีวิตวันว่างๆนะ
fuck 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 fuck
อืม เล่นกับแมว
อ้าว
ซื้อมากินนี่แหละ
แมวก็มีความสุขเกินนะท่าน
อืม
ซื้อมาจากเนี่ย
ชอบดีชอบดี
โอ้โห ท่านเดี๋ยวก็โดนทารุณกรรมสัตว์หรอก
ห้ามจับแมวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะมันมันแบบว่ามันจะอันตรายนะเพื่อนนะห้ามจับนะครับต้องเราจับแมวต้องจับแบบนี้ เฮ้ยที่มันตายหรือแมววะ
ฮะ
แมวดิ
ไม่น่าแมวสิ
เออต้องจับแบบนี้แล้วจับแมวแต่ว่ามันดูน่าเออมันดูน่าเจ็บว่ะ
มันไม่น่าเจ็บหรอก
ก็บอกห้ามอุ้มแมวแบบนี้มันไม่ดีปอดมันจะได้ ปอดมันไม่ดีอยู่ไหมอ่ะ
มันเป็นหนังมันไง
อืม
โอ้ท่านวันๆเล่นกับแมวนี่นะชีวิตท่านว่างเกินนะ
อืม ว่าง
โอ้โห ท่านผมขอสปอนเซอร์เครื่องตกลงทำลูกอะไรนี่
ฮะ
ห้าเก้า
โอ้
ห้าเก้านี่ห้าเก้านี่น่าจะหมดเยอะนะ
ใหญ่ไป เราขี่รับแม่ลูกอ่อน ลูกเดิมก็พอแล้ว
ลูกเดิมเหรอ
อาสามนี่นี่นี่
มีอะไรท่านสปอนเซอร์เครื่องอ่ะต้องถามท่านแล้วแหละเพราะตังค์ไม่มีแล้ว ชุดอะไรเนี่ย
จะมีโซ่ซับเสียง มีโซ่ซับเสียงแล้วก็
อยากได้เพจซับเสียงมากกว่าท่านไว้ซับเวลาแม่ไม้ลูกอ่อนร้องอ่ะ
มีมีมีห้อง
<laughs>
มีห้องเต็มเลยไปเอาเอง
เออ
มีตัวดันโซ่แล้วก็โซ่
ชุดนี้กี่บาทได้ท่านเนี่ย
โซ่โซ่โซ่ ห้าร้อยได้ป่ะมั้งประมาณนั้นแหละประมาณห้าร้อยได้มั้ง
อืม
อันนี้ก็ประมาณสามร้อยโซ่ก็สามร้อยไออันนี้น่าจะไม่ถึงไม่รู้ว่าประมาณนั้นแหละ
ประมาณห้าร้อยเส้นนี้
เออประมาณนั้นแหละ
อืม ต้องจัดนะเอาสเต็ปไปห้าสาม
ห้าสามเลยเหรอห้าสามช่างบิ๊กนั่นแหละมั้งรู้ดูก่อน
นะ
ประมาณนั้นแหละ
ก็เดี๋ยวประกอบ
ยังไม่แน่ใจ ยัง
ก็ดูคลิปประกอบที่ช่องท่านแล้วกันนะ
เพราะว่าอะไรมันไม่ครบเยอะเลยต้องรอ สายลูกสูบก็หาย
หายไปเยอะมาก
หาย
ถามว่าใครแก่หาย
วางทิ้งไว้เกลือนเลยหาย
<laughs> เออนี่ ท่านรู้ ตกลงสเต็ปไหนนะท่านลูกเดิม
ห้าสามแล้วห้าสามเก้าห้า
ห้าสามนะ
ห้าสามขี่ใช้งานแบบ
ห้าสาม
จี พี เอส สักร้อยสามสิบก็พอแล้ว อืม
สักร้อยสามสองก็ยังดีนะ
สามสิบพอ
ได้ท่านจัดไป
สามสิบพอเก้าห้าเอาอะไรมากรถใช้งาน
เอาแบบขับแบบชิวๆไว้ขับทุกแม่ลูกอ่อน
เออขับชิวๆอืม
ไว้พาแม่ลูกอ่อนเที่ยวนะ
เน้นใช้งานเน้นดันโล
โอ้ จะพาได้เลยท่านเขาบอกว่าอะไรนะใส่ยางหนึ่งแปดห้าเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะเขาเปลี่ยนอาทิตย์ละสองครั้งอ่ะ
ฮะรู้บ้านี่ใส่เป็นเดือนโอ้ นี่ใส่ไปสองเดือนสามเดือนนู่น
ไม่ได้ขับเลย
<laughs> จอด
ไม่ ไม่ได้ขับเลยท่านเลยนะล่ะ
<laughs> จอด
โอ
เฮ้ยแล้วสิ่งนี้ตั้งแต่ทำมาไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
้ ใช่เลย
ใช่ไม่เคยเปลี่ยนเลย
จริงๆยางท่านก็ยังใหม่เหมือนเดิมนะ
เออเพราะว่าเรามีน้ำยาดี
อืมต้องน้ำยา
เคลือบเงา MagNesuim นะครับก็ติดต่อได้ที่แฟนเพจ
อย่า
<laughs> เยี่ยมเป็นคนละเรื่องกันเลย
<laughs> ก็คือใหม่ตลอดนะ
เออใหม่ตลอด
ใหม่ตลอดนะโอ้
เฮ้ยมีของมาส่งแล้ว
ไหน โอเค
ฮัลโหลครับ
ท่านสั่งเบาะอะไรท่านท่านต้องท่านต้องส่งใหญ่นะไม่ใช่ท่านสั่งเบาะนะ
บอก เออไม่รู้โทรมาแล้วก็กึกกักกักเรียบร้อย
อ่ะจบแล้วมัน
สงสัยโดนเก็บไปแล้ว
<laughs> ตัวส่งนะตัวส่งตัวปล่อยของนะโอ้โหตัวปล่อยของโดนส่งไปแล้วกำเลยนะท่านทีเนี้ยก็เดี๋ยวเรารอดูที่ช่องโก๋นิวแล้วกันนะครับสำหรับประกอบเครื่อง
บอกลูกตัวเอง
เจ้าคันนู้นนะครับไป โอเคครับผมนะก็ตอนนี้ก็เราอยู่ข้างในแล้วคือโก๋นิวก็เขาทำธุระอยู่นะครับคือจริงๆผมอยากได้น้ำมัน เก้าสิบห้า เพราะว่าถามว่าทำไมผมอยากได้เก้าสิบห้าเพราะว่าผมอยากเอามาใช้งานนะครับคือทรงเชงใช้งานเน้นถ่ายรูปแต่จริงๆผมกล้าพูดเลยนะเราไม่ได้ขับไกลแน่นอนนะครับเพราะว่าเฉพาะเวลาที่เราตัดคลิปก็คือหมดแล้วนะและนี่ก็เป็นของช่างบิ๊กที่โก๋นิวได้สปอนเซอร์มานานแล้วครับนี่ ก็คือ ยังไม่ได้ประกอบนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะใส่คันของผมหรือว่าจะใส่คันของโก๋นิวเพราะว่าคันนี้ก็แกะเครื่องเหมือนกันคันของผมก็แกะเครื่องนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามน้องเคอร์ฟิวไว้ด้วยแต่ก็มีคนบอกว่าให้เป็น ให้เปลี่ยนชื่ออีกก็คือเป็นน้องดีแม่ลูกอ่อนนะเพราะฉะนั้นเราก็เอาเคอร์ฟิวนี่แหละนะครับน้องเคอร์ฟิวก็ฝากเพื่อนๆติดตามน้องเคอร์ฟิวไว้ด้วยนะครับเพราะว่าผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับแต่ผมอาจจะลงวันเว้นวันหรือยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วกันผมก็ไม่ชัวร์กับการลงคลิปของผมนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยาก act art ว่าเราอยู่โรงรถของเขาเราอยู่บ้านเขานะครับคือเราทำงานที่นี่และนั่นคือห้องนอนของผมผมทำตัดงานห้องนี้ ผมก็ถ่ายคลิปห้องนี้ก็ไม่อยากจะ act นะฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับก็สำหรับคนที่แบบว่าผมอยู่บ้านเขาทำ act อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือเราทำงานที่นี่นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนโสดครับ Facebook ที ดี ปอนยินดีต้อนรับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ